5 4 3 2 เอ้าวันนี้เรามากับ
อันนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของเรานะฮะชื่อช่วงว่า
เดี๋ยวเงินเน่า มีเงินต้องใช้
ใช่ครับแบรนด์นี้30 ปีแล้ว ตัวเอาจริงๆตอนนี้เหลือแค่แปะ
อ้าววันนี้เราจะมาซื้อของ Mooneyes ที่เป็น limited กันไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแว่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
แว่นเสื้อ
เสื้อด้วย
X Moon X นี่
แล้วก็
จะมีคนคนหนึ่งซื้อเปิดแล้วเพื่อนสนิทซื้อตามใช่ไหมฮะ
หลักการของวันนี้ก็คือ
ซื้อตามอ้วน
ซื้อตามอ้วน
ซื้อตามอ้วนนะฮะวันนี้
อ้วนเนี่ยซื้ออะไรพวกเราซื้อตาม ไป อะไร
เพราะว่าอ้วนจะซื้อ MX5 เรา
เฮ้ย กูซื้อไปแล้วสองอย่าง
ฮะ
กูซื้อไปแล้วสองอย่าง
ก็กูก็ซื้อตามมึง
มารูดบัตรก่อนเดี๋ยวกูรู้เลย
โอเค ไปเราจะซื้ออะไรกันวันนี้สนุกแน่ มาครับผม เดี๋ยวเราตามเจ้าของร้านก่อนเจ้าของร้าน สวัสดีครับ วันนี้พวกผมทีมงานที่เงินน้อยครับมีประมาณอยู่ประมาณ 3-4 ล้านแล้วก็อยากได้ของ7-8 อย่างครับ
เงินประมาณนี้ก็เดี๋ยวจัดให้ครับผม
นะครับก็
ชอบจริงเลยฮะ
เรามาดูกันว่าวันแรก
มาเปิด
ชิ้นแรก
ต้องซื้อแล้วสัตว์
ชิ้นแรกซื้ออะไรครับ
ไม่วันนี้จะว่าจะมามัดจำฝาล้อเนี่ยครับ
ฝาล้อมูลค่าเท่าไหร่ครับ
นี่วงละ 5,000 นะครับ วงละนี่วงละ 5,000 บอลเบอร์ใหญ่ เอาไปใส่ล้อรถยนต์เอาไปใส่รถยนต์ครับมันก็คือเรื่อง aerodynamic
เท่ากับว่าล้อละ 5,000 4 ล้อก็เป็นเงิน
20,000
กิงไปแล้ว 20,000 นะครับ 20,000 ครับ
ลดให้เรา20,000นะครับผม
เขาไปญี่ปุ่นกันไม่ได้
ไม่ได้ใช่
เรามีอะไรที่มาจากญี่ปุ่นบ้าง
นี่คือชุดนี้เลย
ชุดนี้คืออะไร โทรศัพท์เข้ามา
Vans X Moon Eye Vans X Moon Eye ครับอันนี้คือผลิตน้อยมากเพราะว่า
ครับ
Half Cab Era Half Cab
ก็คือซื้อรองเท้าแถมโมเดลเลย
ยังรถตู้
แค่คิดจะซื้อแวนเราแถมไปก่อนเลย
สัตว์มันไม่ครบคู่
กดเอาอะไรครับวันนี้
โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยพยายามเลือกอยู่ครับพี่
ป้ายเหล็กพี่ป้ายเหล็กด้วย
ป้ายเหล็กด้วยนะ
USA USA Moon USA
คู่ละเท่าไหร่ครับผม
7,500 ครับ
7,500 แบบ7,500 แบบ
โอ้ยคุ้มนะ
ทั้ง Era แล้วก็ Half Cab ใช่ไหมฮะ
อ้วนไปไหนถ้าอ้วนซื้อก๊อตก็ต้องซื้อ
ไอสัตว์มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วเอ้า
ผมเล่าก่อนไม่ได้ซื้อเยอะ
ไอ้นี้ต้องขอบอกนะว่ามันเป็นเทปพิเศษเป็นการซื้อของใน Mooneyes Culture ที่ อีกอย่างหนึ่งที่ของมันต้องมีนะ Mooneyes X ทุกอย่างไอ้นี่ก็คือ Mooneyes X กับ
เดี๋ยวเราจะมีตัวโหดครับ
นี่ก็คือ Mooneyes X Black Fire
อย่างนี้วันนี้เลยคนแรกที่ซื้อเลยแม็กครับผมเอาแม็กไปเลย
อ่า
นี่
แม็กซื้อตามอ้วน
เฮ้ยทีมงานจดเว้ยไอ้ทีมงานไปจดก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวของหายเว้ย
เดี๋ยวให้กดใส่ให้ดู
ใครจดใครจดใครจดไอ้เจียว
มีทั้งคนที่ชอบขาแบบหนาแล้ว
ใช่แล้วขาบางใช่มีหมด4รุ่น4ตัว
มีสี่ตัว
อันนี้จะเป็นสีอ่อนเป็นสีใสแล้วก็นี่สีดำ
คราวนี้เรามารู้จักกับ Blackfire ก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไร
เปรียบเทียบเลยนะมันคือ Chrome Hearts ญี่ปุ่นงานละเอียด พวกการน้ำหนักของแว่น detail การให้รายละเอียดเยอะ
น่าจะมี 30 กว่าปี
ใช่ครับแบรนด์ค่อนข้าง30 ปีพอดีใช่
ใช่แล้วก็มีเป็นแบบ culture ของตัว custom ของ
ใช่
ที่เป็น chopper ของใน
ใช่ก็ที่ญี่ปุ่นก็จะใส่ Blackfire กันขี่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแนวของเขาใช่ครับแบรนด์ค่อนข้างจะ
ลึกแล้ว
high-end นิดนึงใช่ครับแล้วก็มา collab กับ Moon แต่ว่าที่เราขายเราต้องขายเท่ากับทางญี่ปุ่น
ราคาวันนี้อยู่ที่
7,500 กับ 7,900 ครับสองรุ่นจะไม่เหมือนกัน
ซึ่งต่างกันนิดหน่อย ก็จากดูงานนะครับก็คือ Blackfire เรารู้กันอยู่แล้วก็คือปั๊มหนึ่ง Chrome Hearts
ใช่ใช่
detail ดีครับ ราคาดี แล้วก็เป็น 30 ปี
ใช่ครบรอบ30 ปีด้วย anniversary ด้วย แล้วมา collab กับ Moon ด้วยในปีที่ 30 มาก็ราคาก็จะแบบ
อธิบายว่า collab หน่อยครับ
ร่วมกันผลิต
คล้ายๆมีคอลัมน์อ่ะเนี่ย
ดูนะ
ใครจดวะกาใครเป็นคนจดไม่รู้
อ้าวลองเอามารับก่อนมีคนโทรเข้า
เสร็จจากแว่นก็จะเป็นโมเดลแรดฟิง
ใช่ครับผม
นะครับผม
เสร็จจากแว่นต้องเป็นรองเท้าต้องมีคนซื้อรองเท้าก่อน
รองเท้าซื้อ
แล้วแล้วรองเท้าผมซื้อ4คู่
ก็ซื้อสี่คู่เลยครับ
คือราคาเขาบอกว่าทำไมเขาซื้อ4คู่
เพราะคนฝากซื้อ
ไม่ ซื้อวันนี้เดือนหน้าแม่งก็แพงแล้ว
อ๋อ
จำได้ไหมเราไปญี่ปุ่น
resale
เราซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมราคาปุ๊บแม่งกระโดดเลย
แม็กซื้อด้วย
แม็กอีกแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับคุณแม็ก
เบอร์4
ใส่รองเท้าเบอร์อะไรครับ
พี่แม็กใส่ไปเลย
เฮ้ยไม่ได้
อยากจะบอกว่า
พี่แม็กพี่แม็กครับ
จำนวนจำกัด
พี่แม็กใส่เบอร์อะไร
เราจะไปไหนเราเดินหนี
เฮ้ยมาร์คขอสอบถามหน่อยว่าไอ
พี่แม็กเบอร์10พี่แม็กเบอร์10ขอเบอร์พี่ไปด้วย
ไอ Mooneyes X Vans เนี่ยมาบ้านเรากี่คู่อยากรู้จริง
ตอนนี้มันมาอีกคู่
มาบ้านเรา
ๆ3 วันผ่านไปเดี๋ยวยังไง SMS
ไม่เกิน20คู่ ไม่เกิน20คู่
ต่อหนึ่งโมเดลหรือว่าทั้งสองโมเดลเลย
โมเดลละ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 
ไม่เกิน20คู่ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยถ้าได้ดูคลิปนี้เข้าไปที่
ครับ Facebook Mooneyes Shop BKK
อันนี้สุดท้ายเลยสุดท้ายก่อนที่จะไปกันเสื้อ
โอเคไปดูเสื้อกัน
แวน collab กับ Mooneyes เหมือนกันครับ
หยิบมาครับหยิบมาครับ
อ้าวนี่ใส่แล้วครับ
มานี่มานี่มานี่
เอาหน่อยเอาอันนี้ไป
แบบ
แบบ
แบบมาเนี่ยแวนก็มูลเสื้อก็มูล
detail ก็คือเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับผม
หันหลังด้วย
เฮ้ยหล่อหล่อหล่อหน้าเยอะหล่อหน้าเยอะ
งานดี
ใช่
เสื้อ Mooneyes X Vans
ผ้าบางผ้าบางเดี๋ยวดู
US ครับ
ราคา
2,000 บาท
2,000 บาทครับสำหรับคนไทยเราจะซื้อได้เหมือนกับเราบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเลย
โอ้ เพราะจริงๆจะบอกว่าเสื้อแวนก็พันกว่าบาทแล้ว
ใช่ 1,000 กว่าบาทแล้วครับ
เสื้อมูลต้องมี
1,700 1,800แล้วใช่
แล้วมา collab กัน
1,800 collab กัน
ทุกวันนี้ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ซื้อหมด
ใช่ ใช่
โอเคต่อจากเสื้อยืดไปที่นี่เลยครับ
อันนี้สมควรจัด
เฮ้ยอันนี้
นี่คือ
เพราะมีเหรอเพราะอะไร
แนะนำ เพราะว่า
หนึ่งใน culture
เพราะอะไร
เข้าไทยแค่10ตัวเอาจริงๆตอนนี้เหลือแค่8 เพราะผมอะซื้อเก็บเองสอง
อัน นี้ผมเก็บทุกปีนะครับ แต่แล้วปีนี้เขาทำเองด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เป็น
เนี่ย
ปีแบบชัดเจนครับ
นี่คือ Red Fink
ใช
ใช่ครับลิ่ขสิทธิ์แท้ครับ
ขอดูหน่อยเขาทำเองเหรอ
ยังไงก็แพงครับ
คนไทยเอ้ย
เดี๋ยวยุบไป
เท่าไหร่นะ
4,900ไม่แพง
9
รับไหมครับ 4,900
เอาตัวหนึ่ง
เอาเฮ้ยแรดฟิงพี่อ้วนตัวนึงว่ะ
เดี๋ยวเงินเน่าเดี๋ยวเงินท้ายสุดท้าย N1 ซึ่ง N1 เนี่ย
มีสีน้ำตาลสีดำ
ผลิต
ใช่
ครั้งแรกเมื่อปี
65
1900 เท่าไหร่วะ
65
ปี
1965
เดี๋ยว
ใช่ครับแล้วก็กลับมาผลิต
65 ผ่านมา 45 ปี
แล้วก็
เป็นคอชามัวใช่ไหม
กลับมาผลิตในปีนี้
ใช่
กลับมาผลิตในปีนี้ครับนี่
เป็นคอชามัว ใช่ใช่ใช่
อ้วน
ตอนนี้กำลังเป็นดราม่ากันอยู่ในต่างประเทศ
บอกเลยว่าจริงๆแล้ว1965ครับเสื้อตัวเนี้ยถ้าอยู่ในราคาปัจจุบันอ่ะเอื้อมไม่ถึงนะครับ
ใช่
20,000ต้องมี
มันหลักแสนครับ
หลัก
แสน
หลักแสนครับ
แสน
แล้วเนี่ย เขา
อันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้ว
จะเป็นแบบ
อ้วน
เป็น
965
ปักลูกโซ่ครับ
1965
แล้วก็เป็นปักลูกโซ่ครับอันนี้เป็นปักลูกโซ่
ใช่ปักลูกโซ่ครับ
ได้ SU เหรอ SU ตั้งยังไงวะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ SU ไม่ได้ SU ไม่ได้